รักใดไหนเล่าไม่เท่ารักของแม่ คอยใส่ใจดูแล คอย take care ห่วงใย นักเรียนราชินีวันแม่วันนี้ให้มีสุขใจ นักเรียนราชินีวันแม่วันนี้ให้มีสุขใจ รักใดเล่าไม่เท่ารักแม่ รักใดเล่าไม่เท่ารักแม่
ขอยืมไลฟ์หน่อยนะยืมไลฟ์
รักเรียนราชินีวันแม่วันนี้ให้มีสุขใจ นักเรียนราชินีวันแม่วันนี้ให้มีสุขใจ รักใดเล่าไม่เท่ารักแม่ รักใดเล่าไม่เท่ารักแม่ใส่ใจดูแล take care ห่วงใย
ก่อนประนมก้มศีรษะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูดูตัวเล็ก อุ้ยน่ารักจังเลยลูกเอาน้องให้ รับน้องซะหน่อยอู้ขอบคุณค่ะ เขิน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 
ก่อนประนมก้มศีรษะ ขอคารวะท่านที่นี่ พวกหนูนักเรียนราชินี ขอสวัสดีท่านทั้งหลาย ทางด้านซ้าย ด้านขวา ด้านหน้า
เอ้ย คนดูอยู่นี่
มีกองมีลำนา มีขิงมีกาบเนี่ยโอ้โหเป็นมีครูทั้งนั้นเลยบนเวทีนี้ก็มีครูสิ่งศักดิ์สิทธิ์
อ๋อ ไหว้ครูไหว้ครู อ๋อแล้วไปก็นึกว่าหันไปคุยกับแม่ซื้อต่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 อ
ทางด้านซ้าย ด้านขวา ด้านหน้า ด้านหลัง ถ้าตกติดผิดพลั้ง ขอท่านผู้ฟังจงให้อภัย หนูลำตัดหัดเล่น แค่พอเป็นไม่เปลืองปาก ทั้งความรู้ความสามารถ ยังไม่อาจเทียบใคร
เคารพคุณครูบาที่มอบวิชาให้เรียนรู้ ทุกทวนถ้อยกระทู้ขอบคุณคุณครูที่มอบให้ ถึงยังไม่ดีที่สุด แต่จะไม่หยุดไว้แค่นี้ อาจยังทำได้ไม่ดี วันหน้าถ้ามีแก้ตัวใหม่ อาจไม่ดีโด่งดัง ขอเพียงผู้ฟังมีไมตรี ช่วยตบมือให้หนูสักที หนูจะได้มีกำลังใจ
นักเรียนราชินีวันแม่วันนี้ให้มีสุขใจ นักเรียนราชินีวันแม่วันนี้ให้มีสุขใจ รักใดเล่าไม่เท่ารักแม่ รักใดเล่าไม่เท่ารักแม่ใส่ใจดูแล take care ห่วงใย นักเรียนราชินีวันแม่วันนี้ให้มีสุขใจ นักเรียนราชินีวันแม่วันนี้ให้มีสุขใจ รักใดเล่าไม่เท่ารักแม่ รักใดเล่าไม่เท่ารักแม่ใส่ใจดูแล take care ห่วงใย
วันนี้เป็นวันแม่ เป็นวันที่แน่หนักหนา พระคุณของมารดา อยากจะหาเทียบได้ อุ่นใดๆโลกนี้ไม่มีเทียบเทียม อุ่นอกอ้อมแขน อ้อมกอดแม่ตะกอน รักเจ้าจึงผูกรักลูกไม่อย่างห่วงใย ไม่อยากจากไปไกล แม้เพียงครึ่งวัน ให้กายเราใกล้กันใกล้ดวงตา ใกล้ปากใกล้ดวงใจ เราสองเชื่อมโยงผูกพัน อุ่นใดๆโลกนี้ไม่มีเทียบเทียม อิ่มอกอิ่มใจ อิ่มรักลูกหลับนอน น้ำนมจากอก อาหารของความอาทรแม่พร่ำเตือนพร่ำสอน สอนสั่ง ให้เจ้าเป็น เด็กดีให้เจ้ามี พลังให้เจ้าเป็นความฝันของแม่ต่อไป ใช่เพียงอิ่มท้องที่ลูกรำร้องเพราะต้องการไออุ่น อุ่นไอรัก อุ่นละมุน ขอน้ำนมอุ่น จากอกให้ลูกดื่มกิน
โอ้ น้ำตาจะไหลเลยฟังแล้วโอ๊ย น้ำตาจะไหลแล้ว
ฟังแล้ว ฟังแล้วซึ้งคิดถึงแม่ใช่ไหมล่ะ
เมื่อไหร่จะหยุดร้องเนี่ยหันแล้วหันอีกไม่หยุดสักทีเลยจะร้องบ้าง
ก็ซึ้งให้หน่อยก็ได้นิดนึง
ขอบ้างได้ไหมจบยังเนี่ยจบแล้ว
งั้นเดี๋ยวร้องต่ออีกนิดนึง
นิดเดียวนะ
ขออีกนิดนึง
สัญญา
นิดเดียวนิดเดียวสัญญาโอเคนิดเดียวนะนิดเดียว แม่เธอและแม่ ยังไม่ทันได้ร้องเลยนิดเดียวขอนิดเดียว แม่เธอและแม่ฉันมีเหมือนกันอยู่หนึ่งสิ่งคือความรักด้วยใจจริงไม่แฝงสิ่งใดๆตั้งแต่อุ้มท้องแม่ประคองคอยระวัง
ยืนเดินลุกนั่งระวังระไว้
ยามคลอดลูกยาก็อุตส่าห์ฟูมฟัก
เลี้ยงดูลูกรักมิให้มีภัย
กล่อมคำรำร้องร้องเอิงเอิงเอย
รักใครไหนเลยจะมาเทียบได้
ดูแลค่ำเช้าตั้งแต่เท้าเท่าฟ้าหอย
มาวันนี้ไม่น้อยจะเกือบเท่าฟ้าไห
มีแม่ของลูกที่เราผูกพัน
ของลูกที่เราผูกพันแต่รู้ไหมนั่นมีแม่สำคัญอีกมากมาย
แม่บ้านแม่เรือนแม่นมแม่บท
แม่เพ แม่ยกแม่ครัวตัวใหญ่
แม่ทับแม่พิมพ์แม่นมแม่น้ำ
แม่พระคอยห้ามอย่าห่างเกินไป
แม่งานแม่ซื้อนับถือเคารพ
แม่คงคาแม่โพสพไม่รู้จะจบ
ยังไง ทั้งหมดทั้งสิ้นทั้งนี้ทั้งนั้น
แม่มีความสำคัญทุกแม่ที่กล่าวไป
ทุกคำว่าแม่ความหมายมากมี
ตู้ ATM ชั้นดีแม่ก็เป็นได้
เดี๋ยว แม่ก็คือแม่แม่จะไปเป็นตู้ ATM ได้ไงแม่ไม่ใช่เหล็กนะ
เอาก็เนี่ยแม่ฉันอะเหมือนตู้ ATM เลย ขอตังค์ทีไรนะ กดปุ๊บถอนปั๊บ กดปุ๊บปุ๊บปั๊บปั๊บถอนปั๊บปั๊บปุ๊บปุ๊บกดเมื่อไหร่ก็ได้เมื่อนั้น
แม่แกคงเสียใจหนักเลยแล้วรู้ปะเนี่ยว่าแม่ก็ตู้ ATM อ่ะก็ฝากได้นะแกเป็นเด็กนักเรียนทุน SCG ไม่ใช่หรอได้มาเป็นหมื่นอ่ะเคยให้แม่บ้างไหมเนี่ย
เอ้าตู้แม่ฉันอะปุ่มฝากมันพังมันกดได้แต่ปุ่มกดได้แต่ปุ่มถอนถอนก็เลยถอนอย่างเดียวเลย
ป่านนี้แม่นั่งกุ้มที่บ้านแล้วมั้ง
รู้นะว่าถนัดถอนเหมือนกัน
ไม่อยากไปพูดเยอะทุกคำว่าแม่ความหมายมากมี
พระคุณแม่นี้มีค่ามากมา
อย่าลืมเลอะเลือนคอยเตือนกระตุ้น
ย อย่าลืมบุญคุณที่แม่มีให้
วันนี้วันแม่น้องพี่ที่มา
มากันเถิดนะอย่าช้ารำไร
บอกรักแม่มากอดแม่กัน
พระคุณแม่นั้นเหนือคำบรรยาย
คงไม่มีอุ่นใดจะอบอุ่นได้เท่าอกแม่นี้
เราต้องกตัญญูกตเวทีให้แม่เรานี้สุขใจ นักเรียนราชินีวันแม่วันนี้ให้มีสุขใจ นักเรียนราชินีวันแม่วันนี้ให้มีสุขใจ รักใดเล่าจะเท่ารักแม่รักใดเล่าไม่เท่ารักแม่ใส่ใจดูแล take care ห่วงใย นักเรียนราชินีวันแม่วันนี้ให้มีสุขใจ นักเรียนราชินีวันแม่วันนี้ให้มีสุขใจรักใดเล่าไม่เท่ารักแม่รักใดเล่าไม่เท่ารักแม่ใส่ใจดูแล take care ห่วงใย